สวัสดีครับ วันนี้ก็ยินดีสู่ RoV นั่นเองอ๋อนี่ผมจะมาสอนเล่นตัวละครใหม่ของเกม RoV นะครับ ก็จะเป็น Dyadia โอเค มาเข้าใจตรงง่ายๆของมันนะครับ ก็คือการโจมตีพิเศษก็คือการเตะเข้าไปด้านหน้านะครับ ก็คือมาดูกัน เตะไปด้านหน้าคือเตะอย่างนี้นะครับปึ๊บทำการ stun นั่นเองนะครับ แล้วจะทำความเสียหายเป็นพลังเวท ถามว่า passive มันทำอะไรได้บ้างใช่ไหมโอเคมา สมมุติว่า passive ตรงเนี้ยเอาไว้ข้ามก้อนหินใช่ไหมนี่สามารถเตะข้ามก้อนหินได้เนี่ย เวลาเตะเห็นไหมข้ามได้ข้ามได้เห็นไหม คือเอาไว้อย่างนี้เช็คพุ่มโอเค ประมาณนี้นะ เข้าใจใช่ไหมโอเค สมมุติว่าเราจะข้ามฝั่งนู้นเราก็ข้ามไปเอ้ย <laughs> อันนี้เตะผิดโอเค เตะผิดนะโอเค ก็คือสามารถเอา passive มาเตะได้นั่นเองนะครับ ต่อไป skill 1เดี๋ยวผมขอเพิ่มพันธมิตรแป๊บหนึ่งนะโอเคเอาที่ผิดฝั่งไอ้น้อง <laughs> เอากดผิดเดี๋ยว โอเค ไปลบบอกไงวะ ล้าง AI ปะโอเค AI พันธมิตรนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะ โอเค มาดูที่ skill 1นะครับ ก็จะเป็นการ heal ก็คือแปะเพื่อนปุ๊บ ให้เรามาแปะปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็คือการ heal และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของทีมเรานั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ สมมุตินะ สมมุติว่าอยู่ไกลนี่ปุ๊บ นี่ดูระยะมันก็ประมาณนี้ วิ่งมาแปะปุ๊บ แล้วก็เตะให้ทีมนี้ นั่นแหละ ประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ หรือว่ายกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณเล่นใช่ไหมเรา passive รี passive รีปุ๊บแปะแปะอย่างนี้ปุ๊บเตะปุ๊บแล้วก็กลับเห็นไหม ก็คือเอาง่ายใช้ passive เตะปุ๊บแล้วก็แปะ skill 1ไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมา อย่างนี้มันจะโอกาสรอดสูงนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคมาอธิบาย skill 2กันต่อนะครับ ก็จะเป็นการปาใส่ศัตรูก็คือแปะพลังเวทแล้วจะลดเงินศัตรูนะครับ เห็นไหมลดครั้งละ2 บาทแล้วเราก็เตะได้อีกทีเห็นไหม โอเค ส่วน ulti มา ulti ก็คือเป็นการ heal ให้ทีมเราและเนี่ยปุ๊บเห็นไหม heal แล้วจะได้รับการล้างนั่นเองนะครับ โอเคครับ เอาง่ายนะครับ ulti ก็คือเวลาสมมุติว่า ulti ใส่ฝั่งเราจะทำการ heal เลือดและเพิ่ม buff นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ส่วน ulti ใส่ฝ่ายตรงข้าม จะเป็นการลดเงินฝ่ายตรงข้ามครั้งละ2 บาทนั่นเองนะครับผมโอเคมาเข้าใจ combo กันง่าย ๆ ดีกว่า อย่างแรกนะครับ ผมให้แนะนำกด skill 1ปาใส่ทีมเรากด skill 2ใส่เขาแล้วกด2ปุ๊บเตะปุ๊บ1กลับ ประมาณนี้นะวิธีการ combo เบื้องต้นของ Dyadia นั่นเองนะครับผม ส่วน Dyadia ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จำไม่ง่ายเอาไว้ง่าย ๆ เลยก็คือ ปา1ปา2ใส่ทีมตรงข้าม แล้วก็2ปุ๊บเตะ1กลับ ulti ไว้ใช้ตอนไหน ulti ไว้ใช้ตอนแบบสมมุติว่าเพื่อน low ulti ให้เพื่อนจะได้การฮิวเลือดเห็นไหม เนี่ยนะในการฮิวเลือดนะ ส่วนถ้า ulti ฝ่ายตรงข้าม เราจะสามารถแย่งเงินเขาได้2 บาทนั่นเองนะครับ แล้วทำการ slow ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น slow นะ ถ้าครับผมบอกข้อมูลไงผิดก็ขอโทษด้วยครับผมโอเคงั้นผมพาไปดูเกมจริงกันและ item แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับเซตไอเทมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ sup นะ ส่วนรองเท้าเอาเป็นนี่ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ Boomstick ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ส่วนเจาะเวทอันนี้ผมไม่ค่อยอะไรมากนะ มันใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ อยากอึดหน่อยก็เอาเป็นนี้ เจาะกำลังเวทลดลงนั่นเองนะครับ แล้วก็มงกุฎนั่นเองชิ้นสุดท้าย ถ้ากลัวตายก็ออกเป็นนี่ นี่นะ นี่ อาร์ค อาร์คได้แหละอมตะนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ที่ส่วนมากผมแนะนำก็จะเป็นก่อเกิดก็ได้ เวลาสับของอะไรอย่างนี้เบื้องต้นนะ แต่ส่วนมากเซ็ตก็จะประมาณนี้ครับ หรือว่าอยากได้แบบตัดเลือดอ่ะเอาไว้ตัดฟอร์เรนประมาณนี้อ๋อก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกมจริงกันเลยดีกว่าครับผม ส่วนพลังแฝงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลืมบอกนะครับ ประมาณนี้พลังแฝง อันนี้จะบวกเกี่ยวกับนี่โจมตีลดความเร็วและสร้างความเสียหายเรื่อยของ HP ของสูงสุดนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับ พลังแฝง rune ใช้ไงบ้าง rune ก็ตามนี้นะครับ ก็จะมีพลังเวท 42 เจ้าของเวท 88 ฟื้นฟูพลังชีวิต 52 พลังชีวิต 450 และความเร็วเคลื่อนที่ 4% นั่นเองนะครับ ส่วน skill Challenger ที่ผมแนะนำนะ ก็จะมี heal Flicker แล้วก็จะเป็น stun ถามว่า spell stun ได้ใช่ไหมได้ครับ สมมติว่าเตะไป stun work โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูเกมจริงกันเลยดีกว่า